บางครั้งเนี่ย มันไม่มีใครสอนคุณได้หรอก นอกจากคุณจะรู้ด้วยตัวเอง คนบางคนเนี่ยไม่ได้แบบว่าจะต้องสอนแล้วเขาจะฟังนะครับเขาด่าเราด้วยนะทีหลังลับหลังเนี่ยเขาด่าเราด้วยว่ามึงมาสอนกูทำไมอะไรประมาณนี้กูไม่ได้อยากเป็นเหมือนมึงกูไม่อยากเอาสำเร็จความสำเร็จหรือว่าเขาเลือกที่จะไม่ฟังความหวังดีจากเราบางทีเราก็ต้องปล่อยเขาไป สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่รู้ไว้เนี่ยในฐานะที่รุ่นพี่คนหนึ่งอย่างผมเองเป็นรุ่นพี่ของน้องๆที่ทำงานผมเองก็สอนน้องบางทีเราทำงานหรือว่าเราเป็นเจ้านายคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องคุยกับเขาเรื่องเงินก็ได้เราถามชีวิตเขาก็ได้ว่าเป็นอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงก็แนะนำน้องเขาไปบางคนเชื่อก็ดีนะเอาที่พูดผมพูดตรงๆว่าบางคนเชื่อก็ดีบางคนไม่เชื่อก็เราก็ต้องปล่อยนะครับอย่างที่ผมบอกแหละว่าบางคนเนี่ยอายุยังน้อยบางคนยังเป็นวัยรุ่นอยู่บางคนยังเด็กน้อยอยู่แต่ว่าในวันเวลาที่โตคุณเติบโตขึ้นมาเนี่ยคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ใครที่ผู้ใหญ่ใครหลายๆคนเขาเตือนนั้นมันก็คือเรื่องจริงคุณยังไม่ได้เจอกับตัวเองไงเมื่อคุณเจอกับตัวเองเมื่อไหร่นั่นแหละ นั่นแหละคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ผมบอกหรือสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับ